และสวัสดีลูกๆนักเรียน ชั้นม หนึ่ง และม ห้า ที่รักทุกคนครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ แสดงออกถึง การ บ่งบอกถึงน้ำใจของ ลูกๆนักเรียนทุกคน คนเรานั้นนะครับ เกิดมานั้น ก็จะมีพ่อแม่เป็นคนที่ให้ความรู้แก่เรา คนที่ให้ความรู้ คนที่ให้ความรัก คนที่ให้ความปรารถนาดีแก่เรานั้น บางครั้งเราก็เรียกว่าเป็นครู ครูนั้นคือคนที่จะ สั่งสอนแนวทางต่างๆให้ความรู้เพื่อที่จะให้เอาให้เราเอาตัวรอดในสังคม ให้ความรู้เพื่อที่เราได้จะนำไปประกอบอาชีพ ในอนาคตในภายภาคหน้า ครูบาอาจารย์ ก็เป็นคนที่ให้ความรู้ความรัก ความห่วงใยและปรารถนาดีแก่เรา เป็นระดับที่สองถัดจากพ่อและแม่ สำหรับกิจกรรมในงานวันครูนั้น ความหมายนั้นทางพิธีกรก็ได้คุยให้เราได้ฟังไปแล้ว ครูก็อยากจะให้พวกเรานั้นนะครับได้ระลึกถึง และก็ให้รู้ประโยชน์ของการดำเนินงานในครั้งนี้ อย่างน้อยๆในวันนี้ ลูกก็ยังได้มีความภาคภูมิใจ ในการที่เป็นครูในสถาบันเดียวกัน เป็นลูกของเจ้าพ่อพิษณุพงศ์เช่นกัน เมื่อเราเป็นลูกของพ่อแม่เดียวกัน เราก็จะต้องมีความรักความมาสามัคคีและมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน อันที่สองที่ครูเห็นพวกเรานั้นได้มุ่งมั่น ได้คิดที่เริ่มสร้างสรรค์ได้คิดวิเคราะห์ต่างๆแล้วก็นำมาเป็นสิ่งของ ที่จะมอบให้แก่คณะครูอาจารย์ เพื่อจะเป็นการสื่อบอกถึงว่า เราทำสิ่งนี้ มีความหมายว่าอย่างไร บางบางบางพานก็เป็นรูปพญานาค วันวันนี้ก็เห็นได้หลายอย่างหลายหลายพานที่เป็นรูปของ เหมือนจะกลับเป็นของอนุสอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คงจะใกล้เลือกตั้งลงมั้งนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับมันก็จะเป็น ตัวอย่างหรือจะเป็นสิ่งที่ให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้ว การทำงานทุกอย่างก็ใช่จะราบรื่นเสมอไป ถ้าหากเราไม่คิดให้ดีเราไม่วิเคราะห์ให้ดี เราไม่วางหลักเกณฑ์หรือทดลองในการที่จะดำเนินการกิจการใดๆนั้นให้มันอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม มันอาจจะใหญ่เกินไปมันอาจจะหนักเกินไปมันอาจจะเบาเกินไป มันก็อาจจะมี ทำให้เกิดสิ่งที่ผิดพลาดได้แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สาระสำคัญ พวกครูมองที่จิตใจของลูกๆที่มีความมุ่งมั่นที่จะมอบสิ่งนั้นให้แก่ครูบาอาจารย์ทุกคน ครูเข้าใจแล้วก็ว่าหวังว่าคนที่ทำอะไรผิดพลาดนิดนิดหน่อยๆวันนี้นะครับ ทั้งนักเรียนในชั้นเดียวกันก็อย่าว่าให้กันนะเขาได้ทำเต็มที่แล้วเขามีความจริงใจแล้วเขานำมามอบให้แล้วนะครับครูรับด้วยความเต็มใจยิ่งและหวังว่านั่นคือมันจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าหากเราทำอะไรแล้วแต่ถ้าหากมันอยู่ในสิ่งที่เหมาะสมพอดีพองามมันก็จะอยู่ได้อย่างปกติสุขแต่ถ้าหากเราไม่ระมัดระวังถ้าหากเราไม่ได้ได้อยู่ในที่จุดที่เหมาะสมมันก็อาจจะ เกิด ชำรุดเสียหายได้ ครูขอขอบคุณ พวกลูกๆทุกคนนะครับที่ได้ รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อที่จะมอบสิ่งของต่างๆมอบไว้ให้แก่ครู วันนี้ก็อยากให้ลูกๆนั้นได้คิดว่าลูกนั้นมีครู ครูก็คือผู้ที่ให้กำลังใจแก่ลูกๆเพราะฉะนั้นขอให้ลูกมีความมั่นใจว่าลูกเลยพิทยาคมทุกคนนั้นมีครูบาอาจารย์ที่คอยห่วงใยและมีความตั้งใจที่จะดูแลพวกเราสั่งสอนพวกเราในสิ่งที่ดีที่งาม และลูกก็ให้มั่นใจว่าลูกๆมีเพื่อนๆพี่ๆที่จะคอยสนับสนุน และลูกๆต้องมั่นใจว่าสิ่งที่ลูกทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่งามได้จะนำไปใช้ใน อนาคตข้างหน้า ขอขอบคุณด้วยความจริงใจและขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ